สวัสดีครับ พบกับรายการโมเดลเหรอ EP 5 นะครับ EP นี้จะมาแนะนำอุปกรณ์เหมือนเดิมอีกเช่นกัน คราวนี้จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการขัดครับผม เวลาเราทำโมเดลใช่ไหม มันจะมีส่วนที่เกินมา ส่วนที่ไม่ต้องการ ส่วนที่ตัดแล้วต้องการทำให้เรียบ มันก็ต้องทำการขัดนะครับ หลักๆเลย Original OG ของมนุษยชาติเลย ก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายผมใช้อยู่ 2 แบบ คือกระดาษทรายของ raditz Studio นะครับ เป็นกระดาษทรายที่มีเบอร์ แล้วก็เขาตัดมาให้แบบชิ้นพอดีคำมากเลย คุณสามารถเด็ดปั๊บแล้วก็ใช้ได้เลย กับกระดาษทรายแบบคนป่านะครับ คือตัดเองแล้วก็ไม่รู้เบอร์ เพราะว่าข้างหลังมันไม่มีใช้ความเคยชินในการดูว่ามันสากประมาณไหนนะครับ นอกจากกระดาษทรายที่เราใช้ขัดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีวิธีการขัดอย่างอื่นอีกนะครับ อันนี้เป็นตะไบครับผม ในตะไบ1ซองที่ซื้อมาเนี่ยนะ มันก็จะมีหัวขัดทั้งหมดหลายแบบเลย หัวขัดแบนผมก็เอาไว้ใช้ขัดงานแบนๆ หัวขัดเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ซอกซอนตามฉากตามมุมต่างๆ อย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะเข้าไปในมุมฉากได้ แล้วงานคุณก็จะเป็นฉากเป๊ะๆเลย ส่วนตะไบแบบสามแฉกอย่างเงี้ย มันเอาไว้ทะแยงแยงแยงรูอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน มันมีแบนและโค้ง ก็เอาไว้ขัด curve ขัดอะไรอย่างเงี้ยให้มันโค้งๆได้อยู่ บางทีด้วยความพลิกแพลงเราก็หันมาขัดแบนๆก็ยังได้ ส่วนอันนี้เป็นตะไบแบบกลมๆครับ เอาไว้แยงรูถือว่าเราคุณเจาะรูใช่ไหมแล้วคุณอยากทำให้รูมันกว้างเนี่ย คุณก็เอาตะไบอันนี้หมุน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 มันก็จะกว้างได้นะครับ จะบอกว่าตะไบเหล็กเนี่ยมันไปเร็ว แล้วเนื้องานค่อนข้างหยาบ คุณควรมา finish งานด้วยกระดาษทราย กระดาษทรายคุณควรต้องเริ่มจากหยาบมากๆจนไปถึงละเอียดมากๆ step ที่ผมใช้นะก็จะมี 400 600 800 1,000แล้วก็ 1,500 2,000 3,000 ประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงที่แนะนำก็จะเป็นเครื่องขัด เครื่องขัดอันนี้เป็นเครื่องขัดใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อน ถ้าคุณซื้อที่โฮมโปรมันอยู่ประมาณ 300 แต่อันเนี้ยผมไปประมูลจากเว็บหนึ่งชิลินโดได้มา 25 บาท นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่บิดอย่างนี้ใช้ถ่าน 2 ก้อน ใส่เข้าไปแล้วก็บิด กดปุ่มแล้วมันก็จะหมุน มันก็จะมีหัวขัดอยู่ตรงเนี้ย มีหัวเปลี่ยนให้แค่ 2 อัน แล้วก็หาอะไรเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ คุณก็ต้องซื้ออันใหม่อะแต่ผมก็ใช้อันนี้มานานแล้วนะ ก็ยังไม่สึกเลย ผมมาขัดให้ดู เห็นติ่งๆตรงนี้ไหมวิธีการขัดง่ายมาก เรียบเนียน มันยังสามารถสลักได้ด้วยนะ เห็นไหมมันสลักไปบนพลาสติกได้ด้วย สลักพลาสติกมีไว้ทำอะไร มีไว้ทำอย่างนี้นี่ สมมุติว่าขอบมันคมใช่ไหม แล้วคุณต้องการรอย damage เนี่ย คุณก็เอาเนี้ยถากได้เลย นี่ เห็นไหม คุณก็จะได้รอย damage ทีเนี้ยคุณก็มาลงสีรอย damage ให้สมจริงอีกที ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ควรจะ finishing ด้วยกระดาษทรายเหมือนเดิม ส่วนตะไบถากให้ดู ผมใช้ตะไบเหลี่ยมใช่ไหม ก็ลองขัดเข้ามุมดู มันคมขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วกับอุปกรณ์การขัดนะครับลองไปหาซื้อหาใช้กันดูงานโมเดลเนี่ยอุปกรณ์ยิ่งดีงานก็ยิ่งดีนะมันจะทำให้เร็วและเนียนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ